สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี รายการรักข้ามโขงทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้วันหยุดพามาชมบรรยากาศ แคมป์ของนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับ นี่แหละครับเบิ่งทั้งพุ่นก็นั่นแหละครับสะหวันนะเขตประมาณกิโลกว่าๆนะครับนะ สวยงามครับผู้ใดสินัดสาวลาวรักข้ามโขงก็นัดตรงนี้ได้นะครับสูงวัยไทยทั้งหลายนะครับ ข้ามไปก็ได้นัดสาวมาหาก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เบิ่งดีๆนะครับสาวบางคนยังบ่ทันมีบัตรหาบัตรสำโนครัวบ่เห็นนะครับนะ คือมื้อนี้ผมนัดน้องคนหนึ่งก็บ่มีบัตรมื้ออื่นได้บ่อ้ายว่าซั่นโอ้มื้ออื่นนี่ก็บ่ว่างแล้วครับ นี่นะครับชมวิวนะครับเนี่ย เนี่ย ผมถามแม่ค้าว่ายามมื้อแลงประมาณแดดร้อนๆนี่ ห้าหกโมงแลงนี่เต็มเลยครับในร้านค้าร้านขายครับ สวยงามครับสุดพุ่นแล้วครับสุดตลาดอินโดจีนหมดเลยครับนะ สุดตลาดอินโดจีนเลย ลมแห้งครับนะมีแต่เสียงลม นี่แหละครับแม่น้ำโขงลดนะครับนะ เรือข้ามฟากมั้งครับ นะครับ บางพุ่นก็สิม่วนก็จะซี่แหละครับเนี่ยเห็นว่ารถส่งของรถน้ำมันครับนะผมบอกหลายๆคลิปแล้วประเทศลาวขาดประเทศไทยบ่ได้ครับ เรื่องพลังงานกันไทยยึดส่งน้ำมันคือจบเลยครับนะ นี่แหละครับ บรรยากาศโอ้แม่น้ำโขงลดนะครับนะถ้าน้ำขึ้นมันสิสูงส่ำใดผมก็บ่รู้นะครับนะ มาครั้งแรกนะครับ บรรยากาศ แผงเช่าหนาที่แพงนะครับนะ เนี่ยชั้นแรกสองชั้นนะครับ ผู้ใดเซียนปลาก็มาเบ็ดมาแกงครับนะ นี่ครับโอ้สวยงามอีหลีครับพ่อหน้า สุดไปตั้งตลาดอินโดจีนเลยครับเนี่ย รีวิวให้เบิ่งคักๆเลยพี่น้องบ่บ่โอน นี่แหละครับผมถึงบอกว่าสูงวัยไทยต้องนัดสาวมาแบบตั้งซี่ครับนะ ข้ามไปก็ได้นัดแบบนี้ก็ได้โอนเงินไปเขาคารถมานะครับ แต่เขาจริงใจเขาต้องมานะครับบ่เป็นโอนไปอย่างเดียวบ่มาพบเจอกัน แฮง คบกันไปก่อนดูใจกันไปก่อนนี่แล้วซาดครับโจบ่พบนัดพบจักเทื่อนี่นะครับนะ สูงวัยไทยบางคนนี่นัดเจอสาวแบบนี้นะครับ เขามานะครับคันเขาฮักจริงนะครับคันเขามาคือบ่ฮักจริงนะครับ ครั้งแรกก็มากับพี่กับน้องนะครับ เฮาต้องลงทุนจักหน่อยครับจีบสาวอ่ะ บ่แม่นสอนกันในหัวหน้าด้วยความเคารพเพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาแล้วครับ นี่ครับ แม่น้ำโขงเบิ่งใกล้ๆเลยครับนะ ซูมไปเบิ่งเลยครับเนี่ย โอ้สวยงามครับสวยงาม นี่แหละครับ คุณเห็นบ่รถ นี่ครับเนี่ย บรรยากาศสวยงามขนาดครับ เริ่มแต่ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ผมเห็นแต่ในรูปใน YouTube คนอื่นถ่ายทำให้เบิ่งครับมาเบิ่งเจ้าของเบิ่งโอ้มาเจอ ของจริงเนี่ย สวยงามกับผู้ละการแม่น้ำโขงนี่ โอ้น้ำลดหลายครับนะ น้ำขึ้นนี่บัก น้ำลดหลายครับช่วงที่ว่าลดแหละครับ นี่น่าจะเลือกข้ามฟากนะครับนะ ถือว่าน้ำลดหลายเลยกลายแม่น้ำโขงกับครึ่งครึ่งครึ่งเสาเลยครับ ฟังนั่นนั่นแหละครับนะ สวรรณเขตเมืองดงเสือสาวนะครับนะแถวบ้านพิษใต้บ้านโคกบ้านดงบางแก้วบ้านโอ้หลายนะครับ นะครับนี่ครับบรรยากาศบ่ไกลกันนี่ครับนะ แค่แม่น้ำขันซื่อครับไทยลาว เพราะฉะนั้นลักข้ามโขงนี่ผู้ใดจะกีบสาวลาวตรงนัดแบบนี้นะครับนะนี่แหละบรรยากาศมองพบพ้อกันนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วครับมองนี่ คือห่านหมูกระทะห่านเบียร์ร้านเราเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับ ต้องลงทุนจังหน่อยสูงไว้ไทยเฮานะครับขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ายังข้ามไปอ่ะ เฮาเป็นโยมแท้ๆเขาต้องต้องเบ้ากับเฮาอยู่แล้วครับสาวรักข้ามโขงเนี่ยสาว ลาวเปิดใจหลายๆคนเนี่ย อ่าผมก็ได้ยินข่าวอยู่กับคลิปที่ <laughs> แอด บางช่องไปถ่ายทำว่ามีพระสงฆ์เจ้าเฮาเขาไปหาสาวลาวแล้วก็สาวลาวบ่ออกมาเว้านำเนาะเขาสิออกมาเว้านำจังไดนะครับในในคาบผ้าเหลืองนะครับนะ นกขมิ้นนะครับ สาวลาวคนลาวเขายังยึดติดประเพณีดีงามอยู่ครับ บ่ตกบ่แตะต้องเนื้อต้องตัวพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ เห็นพระเห็นเจ้าก้มหัวกราบนะครับนะ เขาเจ้าลงวัดลงว่าก็นุ่งสิ้น สายนกขมิ้นเฮากันไปน้ำบ้านเขาบาดนี่เขาก็บ่ต้อนรับมันก็น่าเกลียด ถ้าเขาต้อนรับมันก็น่าเกลียดอีกนะครับนี่แหละครับบ่เบิ่งประเพณีบ้านเขาเข้าไป ว่าปากเงินบ่ถึงก็เลยข้ามไปเองข้ามไปเองไป ยูทูบเบอร์คนนั้นคนนี้พาไปหาสาวคนนั้นคนนี้เขาก็ยูทูบเบอร์ก็พาไปแต่ว่าบ่สาวบ่ออกมาพ้อพบอ่ะ บ่ออกมาพบมาเจอ เขาก็เขินๆนะครับเนาะนี่ละนี่ละผมถึงว่าสายเหลืองบางคนสร้างบ้านในสาวนะครับนะ สร้างบ้านในสาว แต่ว่าเวลาเขาวิดีโอคอลเขาบ่เขาบ่บ่บ่ให้เห็นหูพวกเขาบาดนี่ บ่เปิดกล้อง เขาก็สงสัยแม่นอีหลีครับนะสายเหลืองอีหลีครับ สาวลาวเขาก็บ่ได้โง่เขาฉลาดนะครับนะ เขาพูดว่าสายเหลืองเขาก็บ่เว้านำนะครับนะ พอบ่เว้านำก็ข้ามไปนี่นะครับเนี่ยสายเหลืองเบิ่งโซเชียลสิเป็นแนวนี้แหละครับนะ โอ้เหตุเหมาะสมบ่เหมาะสมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ต้องพิจารณาเอาเองครับนะ ขนาดโยมยังโดนน่ะ พระสงฆ์เจ้า โอ้งืดหลายครับนะ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ มุกดาหารนะครับนะ ไปเลยครับสาวลาวเปิดใจนี่ นัดพบพ่ออยู่หมองนี้แหละครับนะผมย้ำอีกทีนึงครับนัดเจอกันอยู่หมองนี้แหละครับนะ อ่าถ้าบ่มาก็คือบ่จริงใจต่อกัน อ่าคันย่านก็ต้องมากับหมู่กับพวกนะครับ มาเลยนะครับนะนี่ละร้านหมูกระทะยามคืนมีไฟแสงสีเลยนะครับ สวยงามมากนะครับนะอันนี้ผมถ่ายมาซ้ำประมาณสดๆร้อนๆประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยครับ เพราะว่าผมได้มานัดเจอเสี่ยปูคนไปแจกของเมืองนอกนะครับนะ เสี่ยปูก็เอาของไปหลายงวดนี้นะครับ ผมก็ตอนแรกผมก็นัด สาวลาวกับแม่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่ครับ แต่ว่าสาวลาวเปิดใจบ่มีบัตรนะครับนะน้องเขาบ่ทันเฮ็ดบัตรหาบัตรบ่พอนัดผมมื้ออื่นผมก็เลยบ่ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับขนาดผมนัดเขาเจ้ายังสิมานะครับนะเพราะว่าผมได้โอนเงินไปให้เขาเจ้าก็โอนขึ้นมาครับซื่อสัตย์นะครับนะ ดีครับ น้องเขาก็ซื่อสัตย์นะครับ เขามาบ่ได้เขาโอนขึ้นมาเขาว่ามื้ออื่นได้บ่ผมก็บ่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับรักข้ามโขงนี่ต้องนัดเจอกันนะครับนะสถานที่กินโตเที่ยว นัดเจอฝั่งไทยก็ได้ฝั่งลาวก็คือแบบนี้แหละครับกับมีร้านกินแบบนี้คือกันนะครับ แต่ว่าก็สวยงามคือกันนะครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ นัดเจอกันครับอย่าโอนอย่างเดียวครับสูงวัยไทยสวัสดีครับ